ชื่อว่าหลายคนก็เล็งๆอยู่นะ ว่าตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่านะครับ เนี่ยวันนี้ลุงแมวจะมา คุยให้ฟังนะหลังจากใช้ Portal มานานมากแล้วนะครับ ก็หลายเดือนอยู่นะว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้พอเราเปิดเครื่องเมื่อกี้ได้ยินเสียงไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ เสียงปิ๊บนะครับ ก็คือ PlayStation ห้า ลุงแมวเนี่ยก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ Portal ก็พร้อมต่อเราก็ต่อได้เลย แบบนี้นะครับ นี่ เท่าที่เล่นมาช่วงนี้เล่นตัว Final Fantasy อยู่นะ ภาค Remake นะ คนอื่นเขาเล่นภาคใหม่กันแล้วนะ เรายังเล่น Remake อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ เอ่อ เครื่องตัวนี้นะครับผม เพราะว่าลุงแมวว่าเกมดีก่อนนะ เดี๋ยวเพลง เข้าเนาะ ลุงแมวว่าเกมประมาณเนี้ยนะ ก็คือเป็นเกมแบบเดินจังหวะไม่รวดเร็วมากนะครับ ไม่ได้ถึงขนาดว่า ต่อสู้สุดขีดอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะ ก็จะเห็นว่า คุณภาพของกราฟิกอะไรใดๆเนี่ยมันก็ได้อยู่นะเห็นไหม อ่า เพราะว่ามันก็ stream มาจาก พี เอส ห้า นะครับ แล้วก็ความไหลลื่นเนี่ยลุงแมวว่าก็ได้อยู่นะครับ มันไหลลื่นถึงขนาดไหนนะ มันไหลลื่นถึงขนาดที่ลุงแมวสามารถใช้มันเล่นตัว Fortnite นะครับ แบบชิลๆบนที่นอนได้เนอะ แต่ว่าเห็นไหมมันก็จะมีแหลกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถเปิดไมโครโฟนนะคุยกับน้องสาวนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่หูฟังไม่ต้องใส่เลยนะ ก็คือสามารถคุยได้นะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยก็ แยกได้ดีมากนะ เสียงเกมที่ออกมาจากตัวเนี้ยนะ ไม่เข้าไปกวนเสียงไมโครโฟนเลยนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ ซึ่งถามว่าทุกอย่างมันโอเคไหมนะ ก็โอเคมากนะครับ ทั้งการจับนะ ทั้งตัวขนาดหน้าจอ แปด นิ้ว ซึ่งสะใจนะครับ ถ้าเราเทียบกับตัว Nintendo Switch มัน เจ็ด นิ้วใช่ไหม แล้วก็เทียบเทียบกับตัวเครื่องเล่นเกมเครื่องอื่นเนี่ยก็ เจ็ด นิ้วนะ เห็นไหม ก็ดูสะใจอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่เคยพูดเนาะ ข้อแม้อันเดียวที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องมีระบบเราเตอร์ที่ดีพอนะครับ ต่อจากของมาใช้ True นะครับ ใช้ True เสร็จก็มีเราเตอร์ของ True ใช่ไหม พอมีเราเตอร์ของ True เสร็จนะ ลุงแมวก็ต่อสายแลนนะครับ จากตัวเราเตอร์ของ True เนี่ยมาที่ชั้นสองนะครับ มาเสียบเราเตอร์อีกตัวหนึ่งนะ เสียบกับตัว เอ่อ PlayStation ห้า นะ ตัวเราเตอร์ที่ว่านะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะ ตัว Portal ตัวนี้นะครับ กับ Play ห้า พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือเครื่องเล่น Remote Play อย่างเดียวนะ ลุงแมวไม่ได้ใช้ตัวอื่นในการเชื่อมต่อเลยนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าพอได้อย่างนี้ปุ๊บอะมันก็จะ smooth มากๆนะ คือถ้าไม่บอกอะก็จะไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามันเป็น Remote Play เห็นปะ มันลื่นไหลสุดๆเลยนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมนะ ก็อย่างที่เคยบอกว่าณจุดเนี้ยราคา ตอนนี้เนาะ ถ้าเป็นเครื่องหิ้วเนี่ย ก็ยังอยู่ที่ประมาณลุงแมวเห็นทั่วๆไปแล้วอาจจะมีโปรเล็กน้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน เนาะ แต่ว่าถ้าคืนนี้ได้ประมาณหมื่น หมื่นนิดๆก็น่าลุ้นอยู่นะ น่าลุ้นอยู่นะครับ ราคาเต็มจริงๆเนี่ยอยู่ที่เขาเดากันว่าเข้าไทยน่าจะ เจ็ดแปดพัน ถูกไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ก็เงียบไปเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้สิก็อันนี้แล้วแต่นะแต่สำหรับลุงแมวเองเนี่ยมันเป็นเครื่องเล่นเกมนะครับที่ทำให้เราสามารถนอนเล่นได้นะแล้วก็เล่นเกมเนี่ยลุงแมวค่อนข้างมั่นใจว่าจะสามารถเล่นเกม Final จบได้เนาะจากการที่ใช้ตัว Remote Play ตัวนี้นะ ก็ถ้าใครมี PlayStation อยู่แล้วนะหรือว่าเพิ่งซื้อ Slim มานะครับแล้วก็หา Solution นะที่จะได้ใช้เครื่องเล่นเกมเรามากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะในเชิงกราฟิกอะท่านผู้ชมจะได้กราฟิกที่มันสะใจกว่านะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะเล่นพวกเกมต่างๆพวกนี้เนาะมันก็คือกราฟิก Play ห้า เลยแล้วก็ stream มานะครับมันก็ฟินฟินกว่าอยู่แล้วอะนะแล้วน้ำหนักอะไรมันก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันเอาออกนอกบ้านได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าราคามันเท่ากับ Switch เลยอันนี้ก็ลองคิดดูนะจริงๆก็คนละวัตถุประสงค์คนละแนวคนละแบบนะเออแต่ก็รู้ไหมเชื่อว่าหลายคนสนใจอยู่นะโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีเกมแบบเนี้ยนะ ก็ย้ำว่าคนที่น่าจะเอาไปเล่นแล้วฟินนะครับก็คือเกมที่จังหวะมันไม่ได้เร็วมากนะเป็นเกมแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ Final Fantasy Action fun ๆหน่อยก็ยังได้นะแต่ว่าคงไม่ได้เน้นความแม่นยำแบบสุดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นแบบจังหวะ combo อะไรแบบเร็วๆเนาะถ้าเล่นแบบเกมรถแข่งนะหรือว่าเกมที่มันแบบเสี้ยววินาทีแบบนี้ก็อาจจะเสียอารมณ์ได้นะแต่ก็ถามว่า lag ไหมก็น้อยมากๆนะซึ่งมันจะไม่ออก ไปทาง lag แล้วแหละมันจะออกไปทางคล้ายๆกับเฟรมหน่วงมากกว่าสำหรับลุงแมวนะจะรู้สึกอารมณ์เห็นไหมคล้ายๆกับเฟรมตกนิดๆนะครับแต่ว่าถามว่าถึงขนาด lag แบบที่เรารู้สึกว่ามันกระตุกหรือไม่ยังไงนี่ก็ก็ไม่นะโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่วันถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม